4 วินาทีครับตอนนี้ยังได้ที่หมาย10ตัวนี้ยังได้ครับพาบอลมาว่าคนเดียวเลยแล้วก็11โอ้โห ยังไงครับยังได้ครับที่หมาย10หมายโอ้โหหมาย10พามาเองโอ้โหแล้วก็ตัวนี้ที่หมาย10มาระวังด้วย นะครับ นี่นะครับถูกต้องครับเป็นกีฬาสองทีมครับนี่นะฮะขอบคุณสตาฟโค้ชครับขอบคุณทีมงานครับนี่นะครับที่ ยังไงครับลูกนี้เปลี่ยนจุดมายิงลูกนี้โอ้โหครับ แล้วก็ออกมาทางขวาที่หมายเลข10แล้วก็ บิดเข้าซ้ายอย่างได้ที่หมายเลข4จ้าโอ้โหยังไงลูกนี้ อาจจะได้เล่นได้ไหมครับ ออกเข้ามา ยกมาที่หมายเลข10ตัวนี้ยังไงเข้าขวาแล้วก็ปัดกลับมาแหละถึงผู้รักษาตัวครับอยากได้ครับที่หมายเลข10พาบอลมาตัวนี้แล้วก็เข้าซ้าย แม่ผู้รักษาตัวและโอ้โห มาผู้รักษาตัวซุปเปอร์เชฟ ยังได้ครับที่หมายเลข7พาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ออกมาแล้วก็ยังไงแล้วก็ปั๊บ หมายเลข10ครับ โอ้โหครับไม่ขึ้นนำให้ปล่อยออกไป อย่างไรครับต้องบีบก็ต้องเพสครับ น้องๆข้างสนามนะไม่เล่นบอลนะครับนะฮะเดี๋ยวบอลจะเข้าสนามนะลูกนะโอเคขอบคุณมากแล้วก็ลูกนี้ เอาครับหมายเลข10ครับ บอลในจังหวะนี้ที่หมายเลข7กลับมาทางขวาเข้าซ้ายเนี่ย วันนี้นี่ผู้รักษาตัวของดวงกมลนี่ซุปเปอร์เซฟหลายครั้งหลายคราวเลยทีเดียวระวังด้วยครับตัวนี้พาบอลมาอย่างไงครับจังหวะนี้ผู้สินเห็นเป็นลูกได้เปรียบแล้วก็ยิงแล้วก็ลูกนี้ เรียบร้อยครับ ครับเมื่อกี้ไอ้น้องนางซีลื่นไปแล้ว ยังไงฮะ แล้วไม่กองเชียร์กิน จิตรศิลป์จะมาแล้วฮะมาใหม่ อย่างได้ครับจังหวะนี้ครับ ยังไงครับออกมาทางขวาจังหวะนี้ที่หมาย10ยิงแล้วก็ยังไงครับยกกลับมาที่หมาย10บิดกลับทางซ้าย ยังได้อยู่ครับที่หมาย ยิง โอ้โหครับอ่ะลูกนี้ครับได้เป็นลูก อร่อยแล้วมาซื้อมาแก้วเดียว เรียบร้อยมาหมายเลข10ครับ อย่างไรครับมาตรงนี้เปลี่ยนฝั่งมาที่4 เป็นลองยิงครับสำหรับ กิตติศิลป์ อย่างไรครับสับมาระวังกันด้วยนะโอเค แล้วก็ยังไงครับ